สวัสดีค่ะ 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 อันนี้ขอไลฟ์นะคะ ไลฟ์ในเรื่องของใบหน้า เอามาใกล้ๆเลยค่ะคุณหนิง อ่ะ ขอดูทั้งสองข้างเลยนะคะ อ่ะ คุณนุ้ย คุณนุ้ยอ่ะต้องต้องคุยกันแบบแบบแบบเปิดใจคุยเลยนะ
ค่ะ
อาจารย์อ่ะสั่งอะไรนะคุณนุ้ยนะ
สั่งใบสีพรมใบสีเทพ
บายสี คุณนุ้ยทำบายสีที่ไหนคะ
ทำใบสีรับมาจากปากคลองแต่รับมาจากคนที่เขามีองค์มี
อ๋ออ๋อแล้วก็ขายพวงมาลัยที่ที่บางปากเกร็ด
ครูมีครูค่ะ ค่ะ ปากเกร็ดค่ะค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าอาจารย์ให้แม่บ้านให้ป้าแตนนะคะไปสั่ง
ค่ะใช่ใช่
เลยรู้จักกัน เสร็จแล้วเขามาสั่งเขามาส่งบายสีบ่อยๆบ่อยๆเพราะป้าแตนเป็นคนทักใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ป้าแตนทักว่าเหมือนคิ้วอ่ะไม่ได้โงเห้งก็เลยอยากอยากว่าอ่ะงั้นลองมาทำกับอาจารย์ดูเพราะว่าป้าแตนทักบอกว่า
อืม แต่เขาเก็บเงินหลายเดือนอยู่นะสองสามเดือนอยู่นะ
ใช่ค่ะ
สองสามเดือนอยู่
หนูหนูก็หักจากกำไรใบสีที่ที่อาจารย์น่ะที่อาจารย์เขาส่งหนู <laughs> ใช่ค่ะอันนี้พูดได้เลยว่าตั้งแต่สักกับอาจารย์ไปนี่บอกได้เลยว่างานเข้าปังมากปังปังแบบสุดๆเลย
<laughs> สั่งทุกวันพระ ทุกวันพระ อืม
จนเด็กที่ร้านนี่บอกว่าหนูยอมเสียตังค์บอกว่าสักฟรีได้นะแต่ทุกคนบอกไม่เอาเลยอยากเสียตังค์เพราะว่าอยากปังเหมือนพี่
อืม อืม
แล้วบอกว่าอาจารย์นกแก้วเท่านั้น
คือถ้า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 สักคิ้วโงเห้งอาจารย์สักได้ ถ้าจะบอกว่าแค่แต่คนเดียว ถ้าถ้าเป็นโงเห้งจริงๆนะ แต่ถ้าเป็นปรับทรงโงเห้งอ่ะคุณครูก็ทำได้
อืม ค่ะ
อ่า แต่ว่าถ้าเป็นโงเห้งจริงๆ โดยมือก็คืออาจารย์นี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าคนมันคือคนที่ทำคิ้วโงเห้งจะไม่เป็นครูมีครูบาอาจารย์ในตัว
ค่ะ
แต่พูดไปเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนอาจจะมองว่าเอออาจจะมูเกินไป
อืมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ถามตัวหนูหนูเชื่อค่ะ
ใช่ อืม
ตั้งแต่หนูสักมานี้หนูยอมรับเลยว่างานเข้าปังปังมากจริงๆขนาดวันธรรมดาเราเราเหมือนเราอธิษฐานบอกปู่จ๋าวันนี้หนูสักมีความโง่เฮงดีอะไรดีก็ขอให้หนูแบบว่า
อืม สาสาทิชชู่มาเช็ดหน่อย
ค้าขายดี
สำลีมาเช็ดให้หน่อย
ให้มีแต่ปังๆเชื่อไหมคะวันธรรมดาหนูขายได้ยอดหมื่นหนึ่งยอดหมื่นหนึ่งโดยที่แฟนหนูยังงงเลยว่าเอ้ยมามายังไงอยู่ๆจะเก็บร้านแล้วอ่ะลูกค้าเข้า
อืม อืม
วันนั้นตกใจมากเลย
เช็ดเปียกๆให้ดูเลยค่ะ เช็ดเปียกให้ดูเลยนะคะ
อ๋อ
ประมาณสามทุ่มลูกค้า
นี่ค่ะเช็ดเปียกๆเลยนะคะ
อ่าโอเค
มาสั่งมาลัยพวงละสิบบาทสามร้อยพวงลูกค้า
อืม
อืม
แฟนหนูงงมากเลยอ่ะ
เปียกเลยค่
อืม
แฟนบอกตั้งแต่สักคิ้วมาแบบดีมากแล้วก็ยิ่ง
ะ
อืม
สักปากมาสักดีแบบ
อันนี้เพิ่งลอกนะคะ บอกก่อนนะเพิ่งลอกนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะเพิ่งลอก
อันนี้สักตาขอโทษนะลูก
ตาก็เหมือนกันนะ
อืม
อ่ะลืมลืมตาเห็นไหมคะ
คะอ่ะ
อันนี้สักตา
คมเลยค่ะ
inner
ค่ะ
อ่ะของของนุ้ยเนี่ยสักอาจารย์คือคิ้ว
อืม
ใช่ค่ะ
สักตากับปากอะครูเป๊ก
ใช่ค่ะ
นะคะครูแม่เป๊กสักตากับปากสามอย่างสองสามอย่างนี่คือสามหมื่น
ค่ะ ใช่สั่ง
เพราะว่าอันนี้อย่างละห้าพันเก้าห้าพันเก้าสองอย่างหมื่น
หมื่นหนึ่ง
นะอันนี้ครูเป๊กสักให้นะครูเป๊กสัก
ค่ะ
ส่วนคิ้วอาจารย์สักให้เขาไปสองหมื่นบาทค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีคนที่ตลาดว่าไงนะ
โอ้โหอยากมาสักแต่ว่าขอเก็บตังค์ก่อนเพราะนุ้ยบอกว่านุ้ยสักกับอาจารย์อ่ะเสียสองหมื่น ปังมากทุกคนบอกบอกฟรีได้นะแต่ทุกคนบอกไม่เอา
อ่า เป็นเป็นหุ่นไงถ้าเป็นฟรีเป็นหุ่นนักเรียน
ใช่ ใช่ใช่แต่เขาบอกว่าไม่อยากฝากอยากสักกับอาจารย์เพราะว่าสักกับอาจารย์แบบโง่เฮงดีมาก
โงเห้งอยากสักคิ้วโงเห้งใช่ไหม อ๋อสักคิ้วโงเห้งกันถ้าสักคิ้วโงเห้งต้องสักคนที่มีครูบาอาจารย์
ใช่ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าสักคิ้วธรรมดาแบบสักคิ้วแบบว่าเออแฟชั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอืม
ค่ะ อันเนี้ยเป็นความเชื่อส่วนตอนแรกอะแฟนแบบไม่อยากให้มาทำ
อ๋อ
เพราะแฟนกลัวแบบว่า
หัวเขียว
ใช่
หัวดำ
กลัวไม่สวยเพราะว่ามีรุ่นน้องไปทำมาอยู่ที่อื่นเสียพันเดียวแต่ว่า
อ่ะ
ไม่สวยเท่านี้แล้วก็ยัง
มันเข้มเข้มดำดำพวกสีเคมีอ่ะ
ใช่ดำไปเลยดำไปเลยดำแบบว่า
เท่ากัน
ใช่เหมือน
โครงคิ้วไม่สวยอยู่แล้วแหละดูแล้ว
อืม
เหมือนเขาสักแบบ แบบดำไปเลยอะค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
อันนี้อันนี้ยังยังถ้าดูจริงๆแล้วจะดูไม่ไม่เหมือนสักเลยนะแฟนนึกว่าอาเหมือนเขียนแฟน
ทำไม
อืม
จะบอกว่าเหมือนเขียนมากกว่าค่ะ
ใช่ ใครคนที่สักคิ้วได้แบบเนี้ยต้องบอกตรงๆเลยว่า คือจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องเรียนรู้ได้หลายหลายปีพอสมควรเอาง่ายๆ
ใช่
อันนี้เขาอาจารย์เรียกมันว่าคิ้วเอ่อเก้ามิติ
ทำมิติอ๋อ
เก้ามิติใช่อันนี้คือคิ้วเก้ามิติก็คือทำยังไงให้ให้ก็ได้ให้ดูไม่ออกว่าสัก
ค่ะ ใช่
คนที่สักคิ้วเก่งอ่ะอาจารย์บอกลูกศิษย์ลูกศิษย์เสมอว่าอย่าสักคิ้วให้ดูว่าสักคิ้วร้อยร้อยกิโล
เมื่อก่อนเนี้ยหนูตื่นมา
สิบ อย่าให้รู้อืม
หนูจะต้องแต่งหน้าเป็นชั่วโมงนี้ตื่นมาล้างหน้าสวยเลย
อืม <laughs>
สวยเลยแฟนบอกโหไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ทาครีมอย่างเดียว
ใช่ทาครีมไปไหนก็ไปเนาะ
<laughs> ใช่ทาครีมทาแค่แบบว่าอ่ะทา เซรั่มนิดนึงทาครีมหน่อยนึงไปได้เลยปะแป้งสวยเลย
อืม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนุ้ยบอกอยากบอกเพื่อนๆคนที่ ยังไม่สักคิ้วยังไงบ้างอะสมมติอยากบอกเพื่อน
อยากแนะนำให้มาสักที่โรงเรียนมาสักกับอาจารย์มาสักกับคนที่ แบบว่าสักแล้วเรามีความมั่นใจว่าเออเราออกไปนี่เราสวยเลยตื่นมาไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะอันนี้อันนี้พูดจากใจจริงๆเลยว่าหนูตื่นมาหนูไม่ทำอะไรเลยนะแค่ล้างหน้าล้างหน้านี่สวยเลย
ๆอืม <laughs> นุ้ยเข้าใจไหมทีเนี้ย baby cos คืออะไร baby คือเด็ก cos คือคอสหน้าเด็ก
อ๋อใช่ใช่ใช่
เนี่ยอาจารย์เรียกกันว่า baby cos อาจารย์ตั้งเองนะ
ใช่ค่ะ
นี่คือ baby cos ตื่นมาสวยเลยอ่ะ
ใช่ตื่นมาสวยเลย
คือไม่ต้องเขียนคิ้วอ่ะ
ไม่ต้องเขียนคิ้วไม่ต้องกรีดตาไม่ต้องทาปาก
ไม่ต้องทำเลยทาลิปมัน
ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ทาลิปมันจบ
พอแล้ว อืม
อันนี้แค่ทาอ่าน้ำมันมะพร้าวจบเลยแฟนบอกโอ้โหจบเลยจริงๆ
อืม อืม
ธรรมดานี่ตื่นมาต้องแบบว่าเขียนคิ้วก่อนเขียนคิ้วบางทียังไม่ได้ <laughs> ไม่ได้รูปเพราะเป็นคนที่เขียนคิ้วไม่สวยเขียนไม่เป็น
อาจารย์เห็นแล้วคุณเขียนคิ้วเหมือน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 เอาแบบถูถูถูไปเฉยๆเขียนเหมือนถูไปเฉยๆอ่ะ
<laughs> ใช่เขียนคิ้วไม่เป็น ใช่ นี่ตื่นมาไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะสวยสวยจริงๆเลย
อ่า นี่ปากเพิ่งลอกนี่สียังไม่ขึ้นนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวสีจะลอยขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
อืม
นี่กล้องสดไม่มีไม่มีฟุ้งฟิ้งนะคะไม่มีแอปไม่มีฟิลเตอร์ช่วยนะคะนี่กล้องสดๆเลยนะคะสดๆเลยไม่มีฟิลเตอร์ช่วยนะคะนี่สดเลยนะคะ
สดสดเลยค่ะ
อาจารย์ถึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นช่างนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าถ้าฝากถึงช่างก็พยายาม ศึกษาเรื่อง baby cos ให้ดีๆ ให้ดูรูปหน้า
ค่ะ
ให้ดูโครงสร้างหน้า ให้ดูอายุ เพศวัยว่าเขาเหมาะกับทำคิ้วแบบไหน
ค่ะ ใช่
นะสำหรับเป็นช่างนะคะ ใช้สีเคเคมีที่มันเขียวๆก็อย่าไปใช้ ให้ใช้นาโนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ธรรมชาติแบบนี้ดีกว่า ถ้าเป็นลูกค้าลูกค้าก็คิดดีๆ ไม่ใช่ไปสักที่ถูกก็วิ่งใส่วิ่งใส่ไม่ใช่นะคะ
ใช่
พอดำไปไงลอกยากพอมันดำแล้วเนี่ยแก้ไขยากมาก แล้วมันดำมันพังมันแก้แก้แก้ยากอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือลอกแล้วสวยเลย
ใช่ลอกแล้วสวยเลย
ถ้าแก้เป็นไงคะเอาโทษโทษนะมองไปที่พี่หนิง เป็นไงคะ
เด็กรุ่นน้องอ่ะเขาก็
มอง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 เดี๋ยวมองไปที่ช่างเห็นไหม
ค่ะ
น่าเนี่ยเห็นไหมแก้ต้องสารไหม
ใช่ใช่
มันไม่จบอะอย่างเขาเนี่ยไม่จบ
ใช่ใช่ใช่
อืม เนี่ยเขามาเรียนกับเราเพราะว่าเขาพังนะ คิ้วพังมาต้องมาล้างหัวล้างหางล้างท้ายอย่างเงี้ยวุ่นวายไหมอย่างนั้นจะไปเจอลูกค้าได้ไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ ไม่ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยหนูกล้าแนะนำเพราะว่าเพราะว่าเราประสบการณ์เราแบบ
เห็นไหมล่ะแต่อย่างเงี้ยมันสวย อืม
เป็นคนที่กลัวมากนะเรื่องการสักแต่พอมาแบบมาเจอที่นี่ยอมรับเลยว่าจบที่เดียวสวยเลยค่ะสวยสวยแบบหืมประทับใจมากยอม
อืม <laughs> สวย
ดีใจอะเสียเงินแบบสามหมื่นแค่เนี้ยถือว่าแบบโอ้โหเราอยู่ได้แบบหืมสวยมากเลยจริง
อยู่ได้ประมาณสองสามปีค่ะ
ค่ะสวย
เงินสามหมื่นอยู่ได้สามสองสามปี ไม่ทำอะไรอีกเลย
ใช่ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่เสียเวลานั่งเขียนคิ้ว
ไม่ต้องทำ
ดูแลลูกได้อุ้มไปไหนก็ได้เลย
ตื่นมาล้างหน้าสวยเลยค่ะแค่ปะแป้งนี้ถ้าพูดถึงว่าเราจะไม่ทาครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยเลย
อืม
เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าแบบว่าตื่นมาแล้วแบบว่าอยู่กับบ้านเราจะไม่อยากทาครีมไม่ทำอะไรตื่นมาสวยเลย
ต้องทาครีมอาจารย์อาจารย์ถึงบอกลูกค้าว่าเอ่อสักคิ้วสักตาสักปากเสร็จแล้วนะคะบำรุงหน้าปัดแก้มไปไหนก็ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายทำ baby cos นี่ง่ายมาก
ใช่ นี่หนูไม่ต้องปัดไม่ต้องทำอะไรเลยสวยเลย
ใครใครนะที่ไม่เคยไม่เคยสักคิ้วตาปากนะ
ค่ะ
อย่าไปมั่วๆเอาจริงๆนะแล้วมันจะจบที่เดียว
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าคนที่พังมาแล้วนะบางทีเขาก็เล่ไปหาที่ที่แก้ยิ่งพังหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
รุ่นน้องเนี่ยเขาแนะนำให้ไปอีกที่หนึ่งที่ที่เขาสักอ่ะ
ยิ่งแก้ยิ่งพัง อืม
แต่ว่าเขาสักมาหัวคิ้วเขาจะดำจะแบบอาจจะได้รูปแต่ว่าหัวคิ้วดำเข้มแล้วก็สักมานี้
เออ เข้ม
หนูพูดเลยเลยว่าความปังยังไม่ปังเท่าหนูนะหนูของหนูนี่ปังปังแบบปังสุดๆเลยนะ
อืม
จริงแบบว่างงมากแฟนหนูยังงงเลยว่าอุ๊ยวันธรรมดาเธอทำยอดได้ไงเธอยอดแบบว่าเป็นหมื่น
<laughs> อืม
ขายได้เป็นหมื่น
นี่แหละเขาเรียกว่าคิ้วโหงวเฮ้งนะคะ
ใช่
คิ้วโหงวเฮ้งมันมันมันเพิ่มมันเพิ่มมิติในหน้ามันเพิ่มแล้วพอเรามีความสุขอ่าถ้าเป็นกุศโลบายทางการทางทางวิทยาศาสตร์ก็คือ
ใช่
พอเราสวยแล้วเราเรารู้สึกมันมีความสุข
ใช่มีความสุข
แล้วเราคุยกับลูกค้ามันก็คล่อง
กล้ายิ้มกล้าทักทาย
กล้ายิ้มกล้าคุยกล้าทักทาย
ใช่
แล้วกลายเป็นว่าเราก็เลยได้เงินง่ายๆอันนี้ทางทางวิทยาศาสตร์นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าทางความเชื่อคือมันปรับสมดุลจริงๆมันปรับโงเ่เฮงทำให้เรามีเงินงานความรักเข้ามาจริงๆค่ะ
ใช่ บอกได้เลยว่าลูกค้าเข้ามาครั้งแรกลูกค้าบอกว่าชอบที่แม่ค้ายิ้มเรากล้ายิ้มเรากล้าทักบอกว่า
อืม มันมั่นใจใช่ไหม
ใช่ค่ะมั่นใจคือ
อืม
มีแต่คนชมแล้วก็คนทักมากว่าสวย มีแต่คนชมนี่เขาถามเลยว่านี่เขียนหรือสัก
อ่า
ตอน หนูบอกสัก สักอาจารย์นกแก้วพอบอกอาจารย์นกแก้วโอ้ยมีแต่คนบอกอุ้ยอาจารย์เหรอเนี่ยยากมากเลยนะบอกก็เสียสองหมื่นถ้าเราเสียเรายอมเสียตังค์อะค่ะถ้าเรายอมเสียตังค์เราจะแบบสวยจบเลยจบเลยจริงๆใช่
<laughs> อ่า อันนี้วันนั้นที่อาจารย์สักอาจารย์ก็ไลฟ์สดด้วยนะใครได้ตามดูใน TikTok ลองไปตามดูนะคะ
ถ้าเรายอม
อาจารย์สักไลฟ์สดด้วย
เรายอมแบบว่าอ่าเสียเงินหน่อยแต่แต่ถามว่าคุ้มไหมหนูว่าคุ้มคุ้มมากเลยคุ้มคุ้มสุดๆอ่ะถ้าถามใจหนูนะอืม
อืม ไม่แต่บางคนเขาชินกับการสักคิ้วพันสองพันไงเขาชินแบบนั้นราคาต้องประมาณนั้นแต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ที่ต่างคืออะไร
ใช่
ที่ราคามันต่างกันคืออะไรเขาไม่ทราบ
เข้าใจแต่ว่ายอมลงทุนหน่อยคุณจะได้ทุกอย่าง
อืม คนเราคิดไม่เหมือนกัน
ใช่คุณจะได้ทุกอย่างในชีวิตของคุณ
นุ้ยจะเล่าให้ฟังลูกค้าคิ้วพังเสร็จแล้วเขามาแก้คิ้วเขาจะเจ็บเวลาล้างแล้วเขาจะบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากเจออาจารย์นกแก้ว
ใช่ ใช่
อาจารย์จะบอกว่าไม่จริงเขาบอกทำไมคะอาจารย์เพราะวันนั้นเธอจะบอกว่าแพง
ใช่ถ้า
วันนั้นบอกว่าสองหมื่นคุณบอกแพง
ใช่
อ่าที่แถวบ้านหนูสองพันห้าพันห้าเองคุณจะบอกว่าแพงแต่วันนี้คุณพังคุณเลยบอกว่ามันถูก
ใช่ จะบอกว่า
อันนี้หมายถึงว่าคนประเภทหนึ่งนะ
ใช่ตอนแรกอ่ะหนูก็คิดว่า
อ่า แพง
สองหมื่นแพงแต่ถ้าถามความความรู้สึกเราอ่ะเรายอมลงทุนหน่อยแต่เราได้ได้ความสุขได้ความมีแต่คนชื่นชม
อืม รู้ไหมถ้าคุณสักไปแล้วมันพังคุณจะเครียดแล้วคุณจะทำงานไม่ได้
ใช่
ใครมาก็กังวลแต่หน้าตัวเองส่องกระจกอย่างเงี้ยดูแต่คิ้วตัวเองแล้วมันจะเครียด
ถ้าเราสักมาแล้วแล้วมีคนทักว่าอุ๊ยทำไมมัน
อืม มันดำ
ไม่ค่อยค่อยสวยมันมันดูน่ากลัวอันนี้เราจะเครียดหนักกว่าเดิม
เออ เออ เออ
แต่ถ้าสักมาแล้วอุ๊ยไปสักที่ไหนมาสวยจังสักใช่ไหมบอกสักสวยอ่ะบางคนก็สักหรือเขียนเราก็บอกสักสักอาจารย์สักกับอาจารย์นกแก้วเลยเพราะว่าจริงๆแล้วถามว่าเราเสียดายเงินไหมเสียดายเงินเสียดายมากเลยแต่
อืม <laughs>
แต่แต่เราแลกเราแลก
เสียดายมากเลย
เราแลกกับความสวยเราแลกกับอนาคตอืมที่สดใสของเราอืม
อ่าอ่า คือมันมันไม่ต้องไปนั่งเขียนนั่นแหละเอาง่ายๆถ้าเป็นหลักการวิทยาศาสตร์คือไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้ว
ใช่ใช่ ไม่ต้องทำ
แล้วตื่นมาสวยจริง
ใช่สวยเลย
การเขียนคิ้วบางคนใช้เขียนเวลาเขียนเป็นชั่วโมง
ใช่ใช่
ไม่ใช่แป๊บๆนะชั่วโมงด้วยซ้ำบางคนอ่ะไม่เท่ากันด้วย
หนูนี่
เหงื่อออกเหงื่อออกไหลออกอีก
ใช่
สินสอไหลออกอีก
ใช่สักอ่าเขียนเช้าประมาณบ่ายๆเที่ยงๆลบแล้วค่ะ
อืม อืม
อันนี้คือสักไปเลยค่ะอยู่กับเราไปเป็นปีสองปีสามปี
ไม่มันอยู่ได้ประมาณนู่นแหละสองสามปีเลย
ใช่ อยู่กับเราไปเลยนานๆอย่างนี้นุ้ยว่าคุ้มกว่า
สองสามปีมาเติมอีกทีหนึ่งก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่คุ้มกว่า
ลูกค้าเก่าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเติมคิวกับอาจารย์อะ
โอ้โหสุดยอดเลยคุ้มคุ้มที่สุดเลย <laughs> เนี่ยเด็กที่ร้านบอกว่าอะไรบอกว่าบอก หนูไปสักกับอ่าลูกศิษย์อาจารย์ก็ได้นะฟรีคือเหมือนเราเขาก็
นักเรียน
ใช่นักเรียนแต่เก่งนะเก่งเก่งจริงๆเขาบอกไม่เอาอ่ะพี่หนูอยากปังคือเห็นเห็นเราสักมาแล้วแล้วเราปังเขาก็เลยแบบอยากปังเหมือนเรา
<laughs> อ่ะ อืม
คือ ได้ทั้งสวยได้ทั้งความปัง ได้ทั้ง แบบ อะไรแบบหลายๆอย่าง
มันไม่มีอะไรบังเอิญหรอกเพราะเราก็ทำบายศรีให้อาจารย์อาจารย์ส่งสั่งบายศรีเขาทุกวันพระค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกๆวันพระอาจารย์สั่งบายศรีเขาแล้วเขาก็ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์
ก็เลย ใช่
เราบอกว่าเอ้ยเนี่ยน้องมาส่งเวลานี้ได้ไหมทำไมไม่ใช่เวลานี้อาจารย์ก็ก็ไม่ได้นี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบ
เชื่อ
รีบเอามาให้เลยอืม
เชื่อไหมคะอาจารย์ครั้งแรกที่พี่เป๊กอะ เขาไปทักหนูอะ
อืม
ว่า ทำไมเขียนคิ้วอย่างเงี้ย ไม่สวยเลย
เออ
มันไม่มีโง่เฮงหนูอะยังพูดกับแฟนเลยบอก
อ่าอ่า
ตอนนั้นไม่มีลูกน้องนะไม่มีไม่มีคนช่วยเลยทำกันสองคนกับแฟน
อ่า อ่า
พูดกับแฟนว่า ถ้ามีคนมาช่วยหนูจะหนูจะยอมสัก
อ๋อ
พูดเรื่องจริงพูดแล้วขนลุก
อ่า
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะโดนใจ
อ่า
เชื่อไหมว่าหนูพูดก่อนปีใหม่วันปีใหม่มีลูกมีเด็กเข้ามามาสมัครงาน
อ๋อ อ๋อค่ะ
เสร็จ อ่ะพี่เป็กทักอีกบอกว่า สักปากกับตาสิ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าสักอ่ะเธอจะจะโง่เฮงดีกว่านี้อีก
อืม
ก็เลยพูดบอกอ่ะตุจีนให้มีลูกน้องมาอีกคนมาหนูจะสักเลยมีมาสมัครแบบแฟนบอกอุ้ยเธอ ตอนแรกไม่ยอมตอนยอมให้ยอมให้ทำ
อ่า พอพูดไปแล้วไง
ใช่พูดแล้วแล้วได้มาจริงๆได้โดยโดยที่แบบว่าไม่คิดว่าจะมีไม่คิดว่าจะได้อืม
อืม อืมค่ะ
แล้วหนูก็อยากลองอีก ซึ่งเป็นวันที่เงียบมาก
อืม
วันอังคารนี้เป็นวันที่ขายเงียบมากอยู่ๆวันนั้น แฟนงงมากเลยยอดขายได้หมื่นนึงเราแกล้งพูดไปบอกว่า เอาวันนี้ขอให้ปังๆนะขอให้เยให้ยอดได้หมื่นหนึ่ง พูดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เชื่อไหมอาจารย์
อืม
พูดแล้วแบบว่างงกับตัวเองแล้วแฟนก็แบบงงเก็บร้านสามทุ่ม
อืม
สามทุ่มมีคนมีลูกค้ามาสั่งบอกเอาพวงมาลัยพวงละสิบบาท
อืม
สามร้อยพวงซึ่งมันเป็นเงินสามพันบาทแฟนงงแล้วก็ซื้ออย่างนู้นอย่างนี้เพิ่มไปอีกห้าร้อยเป็นสามพันห้าวันนั้นน่ะหนูขายได้เจ็ดพันเจ็ดพันอ่ะโดยที่หนูยังคิดในใจว่า ป้ามันได้แค่นี้แหละสูงสุดของเรามันแค่นี้แหละสุดแล้วสุดแล้วถือว่าเนี่ยแต่หนูขอไว้หมื่นนึงนะ
อืม อืม
แล้วก็งงอ่ะอยู่ๆได้ได้โดยที่แบบว่าเฮ้ย
อืม
แฟนบอก มายังไงเนี่ย
อืมอืมอืม
งงอ่ะเลยแบบว่าโหนี่เชื่อเชื่อเลยอ่ะเชื่อ
เรื่องโงเ่เฮงมีจริงค่ะ มันอยู่ที่จิตจิตคนสองคน
ใช่
จิตคนสักแล้วก็จิตผู้รับ ถ้ามันมันตรงกันอ่ะมันจะเกิดจริงๆค่ะ
ใช่
เพราะเวลาอาจารย์สักสักคิ้วเนี่ย เอาง่ายๆถ้าถ้าใครสังเกตเห็นนะ ถ้าสังเกตจริงๆอ่ะจะรู้ว่าอาจารย์มุมที่ปากอาจารย์แหละ
ใช่แล้ววันนั้นอ่ะหนู
แต่จะไม่บอกเฉยๆว่าทำอะไร
ตอนตอนที่สักนะคะหนูอ่ะจะเป็นคนที่ เป็นคนที่นอนนิ่งจริงๆนะแต่ใจหนูอะขอตลอดเลยหนูขอแบบว่าสักอาจารย์ขอให้หนูมีความเฮงความปัง
อืม อืม อืมอืม
ถ้าหนูเฮงหนูปังอะหนูจะบอกต่อบอกต่อสิ่งดีๆที่หนูได้ที่หนูได้รับมาจะบอกต่อจริงอาจารย์พูดตรงๆว่าแม่หนูเองลูกน้องแม่เองทุกคนอะอยากมาสักแต่หนูบอกว่าอยากให้ปังนะอยากให้สักกับอาจารย์ยอมเสียตังค์หน่อยแต่ปังแน่ปังปังเลยอะปังแบบ
อืม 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 <laughs>
<laughs> จริงลูกตอนแรกบอกว่าลูกน้องบอกว่าพี่สักฟรีใช่ไหมบอกสักฟรีแต่หนูอยากปังเหมือนพี่อะอยากปังนะ
อืม
พี่นึกถึงคำ
สักฟรีต้องไปสักกับนักเรียน
ใช่
อืม
หนูก็เลยพูดว่าพี่ได้ยินอาจารย์พูดมาคำหนึ่งลูกศิษย์อาจารย์พูดว่าอยากปังเหมือนอาจารย์ต้องทำยังไงอาจารย์บอกว่าให้สวดมนต์ให้ไหว้พระ
อืม
แล้วก็ให้ใส่บาตร
อืม
ให้สักกับอาจารย์อาจารย์จะเหมือนแบบวัดโง่เฮงดูโง่เฮงดูดูดูให้ทุกอย่าง
ใช่ ต้องดูค่ะมันอันนี้วางวางฟ้าวางมนุษย์วางดิน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเรามาดูนะคะหนึ่งอายุ
ค่ะ
สองอ่าเพศวัยเรามาดูผิวหน้านะคะว่ามีสเตียรอยด์ริ่มเลือดเบาหวานมีโรคประจำตัวไหมแล้วเราก็จะมาวัดกันอีกว่าเออเราจะเอาทรงไหนให้เหมาะกับคนคนนี้
ค่ะ ค่ะ
คือนี่แหละคือเขาเรียกว่าโง่เฮงโง่คือห้านี่ไงห้าส่วนบนใบหน้าให้มัน balance เขาเรียกโง่เฮงแล้วค่ะนะคะ
ใช่ใช่
ส่วนไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นสาวไปสักคิ้วโค้งๆเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ใช่
เป็นเหมือนคนแก่หรือเหมือนเมียฝรั่งโค้งๆอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้โง่เฮงนี่ดีขึ้นเราต้องดูคลิปเหมือนคนแต่งหน้าอะ
ใช่ ใช่
เหมือนน้องฉัตรแต่งหน้าเหมือนดาราเขาแต่งหน้าเหมือนช่างแต่งหน้าที่เขาแต่งแต่งแพงๆอ่ะเขาแต่งยังไงให้ดูเด็กแต่งไงให้ดูสวย
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนอาจารย์ทำไมอาจารย์สักทุกอย่างแพงจังอาจารย์ทำยังไงให้คุณเปลี่ยนแล้วสวยอ่ะ
ใช่
ไม่ทำแล้วขี้เหร่
สักกับอาจารย์แพงไหมคะ
สองหมื่นค่ะ
แพงไหมสองหมื่นไม่แพงค่ะบอกได้เลยว่า
<laughs> เอาลูกค้า
ถ้า อ่าถ้าถ้าตอนแรกอะเราดูแบบอู้ตั้งสองหมื่นแต่ถ้าสักไปแล้วอะพูดได้เลยว่า
แต่เขาก็เก็บเงินสามเดือนเหมือนกันนะสองสามเดือนเหมือนกัน
หนึ่ง คุณคุณแลกกับความปังคุณแลกกับ
ต้องพิสูจน์ค่ะพวกนี้ต้องพิสูจน์เอง
ค่ะคุณแลกกับอะไรหลายๆอย่างอะพูดตรงๆว่าหนูสักอะหนูยอมยอมรับเลยว่าสุดยอดเลยปังแล้วก็ตื่นมาเราสวยเลย
อืมไม่ต้องเสียเวลา
ไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรเลยค่ะล้างหน้ามาสวยเลยทุกอย่างเนี่ยคือจบอยู่ที่หน้าเราเลย
ปากดำด้วยนะนี่สีเพิ่งลอกได้ได้ห้าวันเพิ่งรับเพิ่งลอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมันจะขึ้นขึ้นมันจะลอยขึ้นอีกค่ะเดี๋ยวสีปากเขาจะลอยขึ้นอีกนี่เพิ่งลอกนะคะ
ใช่ใช่ อืม
อือฮึ
เพิ่งลอกนะคะเดี๋ยวสีปากจะลอยขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
ตอนแรกอะที่ที่ยังไม่สักปากดำมากเป็นคนที่ขอบปากดำ
ปากดำยังมีรูปอยู่เลย
ขอบปากดำปากดำค่ะแต่อันเนี้ยคือแบบแฟนบอกโอ้โหใช้ได้เลย
รอบนี้เรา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  burn burn ขอบปาก
อาจารย์อยู่แถวไหนคะ
เมืองทองธานีค่ะรอบนี้ burn ขอบปากออกรอบต่อไปเติมคือมันจะเท่ากันไปหมดเลย
ค่ะ
รอบนี้เน้นแค่ขอบ
ค่ะ
รอบหน้าจะเข้าข้างในหมดเลย
โอเค
ส่วนตาเนี่ยสวยแล้วถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็เพิ่มได้ค่ะ
อื
แล้วแต่เพราะว่าเอาให้สวยให้ธรรมชาติให้ดูแล้วไม่เหมือนคนสักอ่ะ
ม ค่ะ ใช่ใช่
ให้ดูแล้วเหมือนคนแต่งหน้าเบาๆอ่ะ
ใช่ใช่
เออคือต้องการแบบนั้นนะคะ
ถ้าถ้า ถ้าคนสัก อ่ารุ่นน้องสักมานี่จะแบบดำไปเลย
อืม
ดำไปเลยนะคะแต่อันนี้ถ้าถ้ามองจริงๆแล้วจะดูเหมือนแบบ
เขียนเขียนเบาๆ
ใช่เขียนเขียนเบาๆใช่
อืม โอเค ขอบคุณคุณนุ้ยมากๆนะคะมาส่งบายสีพรุ่งนี้วันพระ
ค่ะ หนูต้องขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะที่อาจารย์ทำให้หนูมีทุกวันนี้หนูบอกตรงๆเลยว่าหนูหนูอืมหนู
<laughs>
ปังจริงๆใช่
ไม่หรอกคือการทำคิ้วโหงวเฮ้งอาจารย์ต้องบอกว่า อันนี้เป็นสายมูหรือว่าหรือความเชื่อเนาะ
ค่ะ
อาจารย์มีคาถา เอาตรงๆเลย
อืม
แต่ว่าเราจะมา
ค่ะ
ให้คนได้ยินไม่ได้
ใช่ใช่
เราจะอยู่ในจิตของเรา
ใช่ค่ะ
เวลาอาจารย์สักคิ้วทุกครั้งอ่ะอาจารย์จะต้องมีมีคาถามีมีอะไรของเรานี่แหละ
ค่ะ
เออ มันจะมีอยู่นะคะอืมแต่อาจารย์ก็ใส่บาตรทุกวัน
แล้วหนูก็ ใช่
สวดมนต์ทุกวันนะคะ
ใช่
แล้วก็อาจารย์ก็สั่งบายศรีคือทุกวันเสาร์วันวันพระเห็นไหม
ค่ะ วันพระใช่ค่ะ
ใช่ มันต้องทำให้สม่ำเสมอ
ค่ะ
ไม่งั้นเราจะไม่มีพระเดชพระคุณในตัวเราจะไม่มีบารมีในการที่ไปทำให้ใครได้
ค่ะ
ตัวเรายังง้องแง้งแง้งทำให้ใครไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเราเนี่ยเราต้องปฏิบัติ
ค่ะ
ปฏิบัติให้ได้ เราถึงจะอาราธนาบทสวดมนต์บทไหน หรือให้พรสวดไหน หรือขออะไรยังไง มันถึงจะขอได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม ทำอยู่ดีไม่มีอะไรเลยไปขอไม่มีเทพองค์ไหนก็ท่านให้หรอก
ไม่ได้
ท่านไม่ให้หรอกนะคะ
ใช่
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาไลฟ์วันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอให้เฮงให้ปังกว่านี้นะสาธุสาธุ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ